สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามช่องทุกท่านนะครับ ใกล้จะเปิดเทอมแล้วพรุ่งนี้จะเปิดเทอมแล้ว พาน้องกายไปตัดผมที่ร้าน โอ้โห อะไรกันขนาดนี้พี่น้องครับ ลูกค้าเยอะรอคิวเกือบ20 คน รอไม่ไหวแล้ว น้องกายบอกว่าป๋าไม่ต้องรอกลับไป กลับบ้านเลยครับ น้องกายบอกไปไงครับป๋า แต่ผมไม่รู้เลยน้องไม่รอแล้วครับ น้องกายบอก ก็เลยใช้วิชาชีพเก่าสมัยตอนเรียนมัธยมนะครับ ที่เคยเรียนช่างตัดผม มาตัดผมให้ลูกครับ แว่นก็ไม่ได้ใส่ครับนะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ตัดเล็มไปเรื่อย ลูกชายก็บอกว่าป๊าตัดสวยหรือเปล่าเนี่ยฮะแต่มันเป็นด่างเป็นไรนะ ไอ้ลูกชายก็บ่นไปคุยไปไอ้พ่อก็ตัดอย่างเดียวแล้วครับ ตัดตามอย่างเดียวเลยนะครับรู้ว่าสวยไม่สวย เรามีหน้าที่ตัดนะครับ แต่มองดูแล้วก็สวยใช้ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยเห็นไหม ดูทรงช่างตัดนะครับนะ ในลักษณะของช่างอยู่นะประสบการณ์สมัยเรียนมัธยมนะยังไม่ลืมครับเอามาตัดผมให้ลูกครับ แต่ทางที่ดีสิ่งที่เปลี่ยนไปคือความแก่นะฮะแล้วก็สายตาไม่ค่อยดี มองไม่ค่อยเห็นก็มีด่างมีแหวงกันครับนะ ธรรมชาติครับของคนผู้สูงอายุนะฮะนะจะเข้าสู่วัยผู้ใหญ่แล้วจะ50แล้วครับนะเปลี่ยนแป๊บเดียวก็ผมสองสีแล้ว ตอนนี้ก็สองสีแล้วต่อไปก็จะเป็นสีเดียวครับคือสีขาวล้วนนะ ต้องย้อมนะฮะ ยังไงก็ตามฮะ ถึงอายุจะมากแต่ผมก็ไม่ยอมแก่ครับนะยังไงต้องยอมเป็นสีดำก่อนนะแต่ผมเป็นสีขาวก็จะเรียกว่าลุงเรียกตา แต่ผมสีดำก็เรียกว่าพี่ <laughs> ถูกไหมครับท่านผู้ชมนะ ไหนไปไหนแล้ว อันนั้นก็ว่าคันป้าคัน ไม่มีเสื้อคลุมให้หนูเลยก็บอกเนี่ยอ้าวจะมีเสื้อคลุมได้ไง ก็ตอนที่หนูตัดหนูยอมมานะ น้องกันนี่ เรื่องเยอะนะฮะเดี๋ยวตัดเดี๋ยวคันนะเดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ยหนูจะตัดอีกหรือเปล่าเนี่ย นะ พอเริ่มโมโหแล้วมาแล้วเมื่อกี้ไปเปลี่ยนเสื้อมันคันก็บอกคันป้าคันมากเลย นะ ป้าก็ตัดอีกรอบตัดไปก็บนไปเตรียมไปกับลูกไป โอ้ย นี่แหละครับ นี่ลูกชาย สมัยน้อยเราไม่มีอย่างนี้นะสมัยน้อย สมัยเนี้ยเด็กอะ นอกจากจะเรียนแล้วกลับมาต้องดูการ์ตูนนะ เป็นเรื่องปกติของวัยสมัยนี้แล้วยุคสมัยเปลี่ยนไป เด็กคนไหนไม่ดูการ์ตูนก็ไม่ใช่ แต่ต้องให้ดูให้เป็นเวลาครับ ปล่อยให้ดูทั้งวันไม่ได้ ต้องมีเป็นเวลาเขาทำนะให้เขาล้างจาน กวาดบ้านเก็บที่นอนแล้วก็พาเขาไปเตะบอลนะ เพื่อหากิจกรรมอย่างอื่นให้ทำ มาให้หมกมุ่นอยู่กับเกมนั่นเอง นะครับนะ ตัดไปบนไปตัดไปบนไป เฮ้ยไม่รู้ถึงตอนไหนแล้วจะเสร็จหรือเปล่าก็ไม่รู้ น้องกัดของเรา บอกว่าหันหลังให้นะฮะ ตัดยังไงเนาะเดี๋ยวหันมาดูกันครับว่าสวยขนาดไหน ดำเอ้ยน้องกัดเอ้ย นั่งนิ่งครับ ตอนนี้นั่งนิ่งอยู่ แล้วก็ตัดกันไปเรื่อยๆนะครับตัดไปเรื่อยๆดูซิว่าจะเป็นยังไง ใกล้เสร็จกันหรือยังไม่รู้นะเดี๋ยวเราไปดูกันเสร็จหรือยังครับ ครับ ตัดมาตั้งนานนะฮะนี่ก็ใกล้เสร็จแล้วครับผม <coughs> เป็นไงครับทุกท่านสวยไหมครับเนี่ย เชื่อว่าฝีมือช่างใช้ได้เลย เห็นไหมครับ น้องกัดนั่งนิ่งเลยใกล้เสร็จแล้วถามนานแล้วกันเมื่อไรจะเสร็จป้า ก็บอกว่าโอ้โหป้าสายตาไม่ดีลูกค่อยๆใจเย็นๆนะครับนี่ฮะเราก็เล็มไปเรื่อยๆแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้วครับเดี๋ยวก็ได้ไปอาบน้ำกันแล้ว เป็นไงทุกท่านครับ กับช่างตะอ้วนบาร์เบอร์เป็นยังไงครับใช้ได้นะครับ โอ้ หล่อเลยน้องกัดของป้าเป็นไงครับ เล็มไปเรื่อยตัดไปเรื่อยนะครับเล็มต้องความจะสวยแล้วครับนะ แค่หัวเดียวอย่างนี้มันต้องสวยได้ครับถูกไหมครับทุกท่าน เล็มไปเรื่อยครับ คนไหนมันดังแล้วก็แก้ไปนะฮะ ไม่ใช่ช่างมืออาชีพนะฮะ แต่ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ฟื้นความทรงจำใหม่สมัยเด็กน้อยฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไง ฝีมือจะ สุดยอดขนาดไหน เอาเนี่ยที่ว่ามันดังแล้วก็ เสาะไปเรื่อยครับ เล็มไปเรื่อยจนกว่าจะสวยแล้วครับนะ เราฝีมือทุกอย่างไม่ต้องกลัว นี่ฮะหันให้ดูเลย เป็นครับทุกท่าน สวยไหมครับนะ แต่สวยฮะแต่ชอบคลิปอย่างนี้ดีๆอย่างนี้นะฮะคลิปมีประโยชน์ฮะคลิปตลกฮาๆทั้งสันอย่างนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งฮะเพื่อมีวิดีโอเข้ามาจะได้แจ้งเตือนทุกท่านนะครับนะเห็นไหมครับทุกท่าน นี่ เป็นไงล่ะครับ สวยไหมครับทุกท่านนะมันต้องสวยสิไม่สวยไม่ได้เลย